ส.สมบัติฟาร์มวันนี้ครับ
ฟาร์มมัน
ก็ มาคัดแยกลูกออสแล้วครับ เพราะว่าลูกออสเริ่มโตแล้ว เริ่มกิน ตัวเล็กนะครับ ก็คือจะกินตัวที่เป็น อย่างเงี้ย คือเวลาที่เขากัดหางเนี่ย มันก็จะ อ่อนแอ ตัวที่เป็นลูกออส นะฮะเป็นลูกออสแบบนี้ก็จะกิน ดึงลงไปกิน นี่เป็นบ่อพักตัวใหญ่ แต่ว่าพอดีเมื่อวานนี้มีกระชัง รั่วนิดหน่อยก็เลยเอาลูกออสมาทิ้งตรงนี้ก็แยกออกไม่หมดนะฮะ วันนี้ก็จะนับ คัดแยกอย่างเงี้ยฮะ แยกออกจากตัวอีกบ่อหนึ่งก็คือฝั่งนั้น นะครับ ตอนนี้แยกได้ประมาณ600ตัวแล้วครับตั้งแต่เช้า นี่ไปอีก5ตัว เมื่อคืนนี้ ผสมไปอีกล็อตใหญ่ครับแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า ฝนตก ปล่อยๆอันนี้ก็ยังเหลือ นี่ครับ ตัวที่เขา อยู่ที่ฝั่งนี่กำลังแยก ลูกออสครับ พอดีกระชังนี้มันแน่นเกินไปก็เลยย้ายไปอีกที่กระชังหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือทำรองรับ
กำลังกัด
สนใจก็ติดต่อได้นะครับผมส.สมบัติฟาร์มนะครับสังกัดบ้านนายมอำเภอเมืองปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
บอกเลขโทร
เลขโทรนะครับ
096
096ครับ
357
357
8512
8512นะครับส.สมบัติ สนใจลูกออสนะครับกบนาผสมกบเนื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นลูกกบ เล็กนะครับผม ทางเรามีนะครับ
ตัวละบาทเอง
ก็คือ เข้ามาเยี่ยมชมดูได้ครับผม สอบถามได้ครับ ใครที่ต้องการ อยากสอบถามข้อมูล นะครับ เลี้ยงกบยังไงผสมพันธุ์ยังไงนะครับ พ่อแม่พันธุ์กี่เดือนถึงสามารถผสมได้คัดเลือกยังไงนะครับ อันนี้ นะครับ